รอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทย คือความภาคภูมิใจอันสูงสุดของเรา บริษัทภาคภูมิการเกษตร 003 จำกัด ได้มีโครงการดีๆ ให้กับผู้รักการทำธุรกิจ เพื่อให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการสร้างความสมบูรณ์ให้กับดินและพืชอย่างเหมาะสม โดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเป็นธาตุรองธาตุเสริม มาปรับปรุงบำรุงดินให้มีความสมบูรณ์เหมาะสมกับการปลูกพืชทุกชนิด ทางบริษัทจึงมีโครงการซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่ายให้กับเกษตรกรโดยผ่านการตลาดจากดีลเลอร์ โดยตรงของบริษัทภาคภูมิการเกษตร 003 จำกัด เป็นผู้ประสานงาน ระหว่างผลิตภัณฑ์ของบริษัทสู่ถึงมือเกษตรกร แนวความคิดที่จะทำให้ทุกคนมีธุรกิจ ให้ทุกคนอยู่ดีกินดี เกษตรกรได้ใช้ของดีราคาถูก เพิ่มผลการผลิต เพื่อให้ทุกท่านมีความมั่นคงและแข็งแรงการทำเกษตรกรต่อไป สนใจติดต่อ 0824813232 ขอบคุณครับ